สวัสดีครับ อยู่กับพ่อน้องคุนคือเก่าครับ คลิปนี้พ่อน้องคุนสิพาเฮ็ดผัดโหย๋ยกินแซ่บๆครับ ไปครับ ไปเริ่มกันเลยครับ นี่ก็เป็นเนื้อครับ เนื้อขาลายนะครับเนาะ เป็นเนื้อเหลือจากคลิปก่อนๆครับ เก็บใส่ช่องฟรีซไว้นะครับเนาะ แล้วก็มีเนื้อหมูสามชั้นพร้อมครับพี่น้อง เหลือแต่คลิปก่อนๆคือกันครับ หลายโพดเนาะครับ เฮ็ดบ่เบิดครับพี่น้อง เลยเก็บไว้ ก็เอามาคิดเฮ็ดเป็นเมนูนี้ครับ มาเฮ็ดกินซุมพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีกะปิครับ สำคัญเลยครับเมนูนี้ครับ ก็จะมีตะไคร้ครับ มีข่าครับ กระเทียมครับ ใบมะกรูด พริกสดครับ ใส่มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายนะครับ นี่จะเป็นผงกะหรี่ครับ ซอสพริกครับ เราจะใส่ผักเพิ่มความหอมด้วยโหระพาครับ เมนูนี้ครับ ใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนาะ นะครับ พ่อน้องคุนก็จะไปตำเครื่องเลยครับ พ่อน้องคุนก็จะตำพริกกระเทียมข่าตะไคร้คือเก่าแล้วครับ เครื่องพริกเครื่องแกงนะครับเนาะ ใส่กระเทียมครับ พริกแหลกๆแล้วก็กระเทียมตามนะครับ ข่าครับ หั่นตะไคร้ใส่ครับ ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับเนาะ พ่อน้องคุนหั่นซอยในการตำให้ได้ละเอียดง่ายๆครับ ตำให้ละเอียด ยิ่งละเอียดยิ่งดีนะครับเนาะ เวลาผัดมันจะได้เข้าเครื่องครับ พอละเอียดได้ที่ก็กะปิลงเลยครับ ตำใส่กันครับ ตำเข้ากันแล้วก็เอามาลงกระทะผัดนะครับ กระทะได้ฮ้อนแล้วก็น้ำมันลงครับ พ่อน้องคุนก็จะเอาเครื่องลงก่อนนะครับ เครื่องที่ตำไว้ครับ ผัดให้หอมๆครับพี่น้อง ผัดกลิ่นฉุนหอมขึ้นแล้วก็เอาเนื้อลงเลยครับ เอาเนื้อขาลาย เนื้อหมูสามชั้นนะครับเนาะ เอาลงคั่วใส่กับเครื่องที่เราตำไว้นี่นะครับ ให้หอมๆครับพี่น้อง ทรงเริ่มติดกระทะกะพ่อน้องคุนก็ซอสฝาเขียวลงเลยครับ ซอยรอลื่นนะครับ บ่ให้ไหม้ครับ <laughs> พ่อน้องคุนก็จะปรุงตามด้วยซอสพริกครับ ผงกะหรี่ครับ เพิ่มความหอมครับ รสดีครับ ชูรสครับ น้ำตาลครับ คั่วให้เข้ากันจนเนื้อสุกพุ้นละครับพี่น้อง รู้สึกว่าแห้งแล้วก็เติมน้ำครับ มันจะแห้งสิไหม้แล้วก็เติมน้ำนะครับพี่น้อง เมนูนี้ผู้ใดมักซดน้ำก็เติมน้ำหลายแน่ก็ได้ครับ ผู้ใดอยากได้พอขลุกขลิกก็ประมาณนี้ครับ พ่อน้องคุนขอชิมนะครับเนาะ เพิ่มน้ำตาลจักหน่อยครับ ก็สิเป็นอันแซ่บครับ พ่อน้องคุนเห็นน้ำแห้งๆก็จะขอเติมน้ำอีกหน่อยนะครับเนาะ เติมน้ำแล้วปล่อยฟดแห้งลงมาแล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับ พ่อน้องคุนก็สิใส่ใบโหระพาเลยนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ ผู้ใดสนใจเป็นกลิ่นใบกะเพราก็ใส่ใบกะเพราแทนได้เนาะครับเนาะ แซ่บหอมคือกันครับ แต่คนละแบบนะครับเนาะ แล้วแต่ผู้มักเนาะครับพี่น้อง ผัดโหย๋ยพ่อน้องคุนเป็นอันเสร็จครับ ไปครับ ไปกินไปแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่โซนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนเฮ็ดผัดโหย๋ยหมูครับพี่น้อง ผัดโหย๋ยหมูเป็นเมนูพ่อน้องคุนคิดเองครับ คือแต่งเพลงนะครับพี่น้อง <laughs> มาครับ มากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ก่อนกินพ่อน้องคุนกะขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่คู่โซนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุนคือเก่าครับ และก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุนเนาะครับเนาะ มาครับ มากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ เมนูผัดข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> เอามาแกล้มผักชีลาว ผักโหระพาครับ ผักกาดหอม ผักกาดหอมมาสวยงามครับ <laughs> บางเมนูกับพ่อน้องคุนกลับ บางเมนูพ่อน้องคุนบ่กลับครับ เพิ่นก็แซ่บของเพิ่นนะครับเนี่ยครับ มาครับ มาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ข้นๆครับพี่น้อง เมนูนี้ต้องเป็นอีกผักอันนึง ผักอีเลิศครับพี่น้อง แซ่บครับ แต่ผักอีเลิศพ่อน้องคุนหาบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> เมื่อเช้านี้บ่มีครับ หาซื้อบ่ได้ครับ ข้นๆครับพี่น้อง เมนูพ่อน้องคุนผัดกิน ลองเฮ็ดเบิ่งครับ แซ่บก็เลยเอามาแนะนำครับ เฮ็ดกินดูครับ พ่อน้องคุนก็คิดจากเมนูโหย๋ยครับพี่น้อง โหย๋ยตุ๋นหมูเนาะ โหย๋ยตุ๋นนะครับ จากตุ๋นก็เปลี่ยนมาเป็นผัดครับพี่น้อง แซ่บก็เลยมาแนะนำครับ ข้นๆเลยพี่น้อง <coughs> สูตรพ่อน้องคุนเครื่องหลายครับพี่น้อง โอ้ สันอยากเข้าพี่น้องเอ้ย เครื่องเน้นๆ ครับ แต่เครื่องแซ่บเนาะ โอ้ คักเนี่ย เนื้อที่พ่อคุณเอามาผัด บ่รู้บอกพี่น้องไปเนาะ เป็นเนื้อกับหมูสามชั้นผสมกันครับพี่น้อง <laughs> เนื้อเป็นเนื้อขาลายครับ